ท่านยมฝากเตือน ภาคอีสานหมอปลายพรายกระซิบ ยังห่วงดวงหลังสงกรานต์ลั่นระวังภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินอีสานไม่ปลอดภัย แนะ 7 วันเกิดไหว้ตามนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปในช่วงเหตุการณ์ที่หมอปลายได้ทำนายไว้เรื่องแผ่นดินไหวนะคะ ตอนนั้นคือเอาจริงๆ หมอปลายได้เตรียมการหรือว่าเตรียมตัวอะไรไว้ก่อนไหม ก็นี่ค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ประตูบานนี้เลยที่นี่เลยห้องนี้เลยค่ะ เราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นย้อนไปดูเลยตอนที่ทำนายว่าจะเกิดมีตึกถล่มมีนู่นมีนี่ ตอนนั้นท่านยมบอก จริงๆแล้วหลักๆหนูไม่ได้มีแค่ท่านยม ของหนูองค์ประถมจริงๆองค์แรกเลยคือท่านพ่อพระศิวะค่ะ แล้วก็ท่านแม่พระอุมาแม่กาลี ตอนนั้นท่านได้มารู้ได้นิมิตรู้มานี้เชื่อไหม ตัวเองเชื่อไหมก็ไม่เชื่อหนูถึงหัวเราะซะขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่เชื่อ แล้วก็จริงๆท่านพูดมา คือประมาณ 2-3 เดือน และก็ 2-3 เดือนนั้น ท่านก็พูดว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หนูก็พยายามเลี่ยง มันก็เกิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น ก็คือพยายามก็แค่เกิดเกิดไม่เกิด แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าวันนั้นก็คือว่าเราอยู่ที่บ้านแล้วก็มาเป็นแค่ YouTube ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้ ก็คนแชร์เยอะมาก พูดมาก็พูดต่อเลย ก็คือแบบไม่กันเลยก็อยากให้พูดใช่ไหม เราพูดงานนี้จะได้จบ ถ้าสมมุติไปรายการที่แบบว่าจะต้องไปตัดต่อไปอะไรอย่างนี้ค่ะ เราจะได้โดนดุ เราก็พูดรายการที่เราคิดว่าเราเซฟหน่อย แบบใน YouTube แบบอะไรอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าคนตัดไปแชร์กันแบบเยอะมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งในนั้น แม่ก้อยแชร์เหมือนกัน แชร์แล้วแม่จดไว้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าดูมาแล้วก็ดูว่าใช่มาตลอดไงคะ แล้วทีนี้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า มันไกลๆกับเราไหม เราควรจะทำอย่างไร แต่ว่าแม่จะเป็นคนระแวดระวังค่ะ แต่ว่าหมอไม่บอกสักทีว่าเอ๊ะพอเป็นแล้วเราควรจะไปไหว้อะไรตรงไหน หรือเปล่าไงคือจะพยายาม จะฟังตรงนั้นไงนี่วันนี้เดี๋ยวหมอจะบอกเลยว่าหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วใครที่อยากจะมีความมั่นใจ หรือว่ารอดจากสิ่งต่างๆได้ต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวหมอจะบอกแต่ก่อนอื่นแม่ก้อยเขาดูเมื่อกี้ถามพี่ก้องก่อนเจอหมอปลายเขาถามว่าจะมีนางเอกใช่เพิ่งอ่านสดๆร้อนๆเลยบอกว่า จะมีแล้วก็จะเสียชีวิตก็เพราะข่าวก่อนนู้นได้ทายทีหนึ่งแล้วแล้วเป็นแล้วแล้วทีนี้พอนี้แล้วใครล่ะพี่ก้องแล้วใครแล้วใครคือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นผู้หญิงทำธุรกิจแล้วเคยล้มมาก่อนแล้วก็กลับมาอีกแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าอันนี้คือ wording เดียวกันใช่ไหมคะถูกต้องซึ่งตรงนี้ปายมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทำอะไรไม่ค่อยสุจริต เพราะฉะนั้นตอนที่ทำธุรกิจสุจริตก็คือรอดคนปลอดภัยแต่จะเป็นใครก็คือไม่รู้เหมือนกันแต่จะมีลักษณะประมาณนี้ประมาณอย่างนี้รู้จักไหมรู้จักเคยเจอกันเคยเจอจริงๆแล้วภาพที่ปายเห็นสำหรับเรื่องของผู้หญิงที่อยู่ในวงการนี้อาจจะไม่ใช่นางเอกก็ได้แต่ว่ามีชื่อเสียงแบบทำอะไรคือสมมุติมีช่องของตัวเอง แล้วตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งในช่องอันนี้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้อย่าทำสีเทาอย่าทำอะไรที่เคยได้เงินเยอะ แล้วพังไปอย่าคิดกลับมาทำอีกขอแค่นี้แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วหลังจากนี้ล่ะเดือนเมษาเอาใกล้ๆก่อนได้ไหมเมษายนนี้มันจะมีอะไรที่ทำให้เราแบบแพนิคอีกครั้งหนึ่งไหมคะแวบมานี้คือบนฟ้าบนฟ้าโอ้ยหนูก็เดินทางบ่อยหนูก็กลัวนะเครื่องยนต์มีปัญหาเครื่องขัดข้องต้องจอดกระทันหัน แล้วหลังจากเมษายนไปแล้วนี่พฤษภามิถุนาเราต้องมีระวังไหมจริงๆอย่างอื่นเกี่ยวกับภัยพิบัติมันต้องระวังอยู่แล้วแต่ทีนี้เรื่องที่ไม่ใช่ภัยพิบัติก็คือ1คือเรื่องขัดข้องกับ2คือเรื่องของความประมาท จากการที่ลดสเปคของเงินเดือนทำให้ได้คนมาทำงานที่ไม่มีคุณภาพใช่โดยเฉพาะของที่ใช้การขุดท่อสี่เหลี่ยมตรงพื้นจะมีคนตกจะมีคนเสียชีวิตหรือว่ามันเปิดอยู่บ่อยๆแล้วมีรถตกอะไรแบบนี้ค่ะ สงกรานต์ น่าจะมีฤดูฝนพอดี น้ำก็มาเร็วกว่ากำหนดอยู่แล้วค่ะน่าจะเจอกันตั้งแต่สงกรานต์มาแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงพักผ่อนรอพายุเข้าอีกรอบหนึ่งพฤษภาคมพายุเข้าอีกรอบหนึ่งแต่ปีนี้กรกฎาคมพายุหนักมาก ข่าวของเรือล่มโดยเฉพาะเรือประมงแล้วก็มีคนมาเที่ยวหน้ามรสุมก็อย่าเที่ยวแค่นั้นเองค่ะระวังใช่ต้องเคยไปจับดูรายการหนึ่งแล้วหมอปลายพูดถึงการหนีคือย้ายเมืองหลวงหนีอันนี้คือยังไงพี่ไม่เข้าใจ คือมันก็ไม่ใช่ถึงขนาดหนีขนาดนั้นเพียงแต่ว่าการแก้ไขมันขุดยากมันอาจจะทุบแล้วมาสร้างใหม่นะที่ตรงนั้นมันทำไม่ได้มันอาจจะต้องแบบว่าหาที่ที่ทำงานไปพักก่อนย้ายอุปกรณ์ย้ายเอกสารไปที่หนึ่งที่ใกล้ๆกรุงเทพ แล้วก็โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการสร้างอะไรหอหอนี่นะคะ มันก็จะไปถึงเดินทางง่ายเดินทางเร็วโปรเจกต์นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่ก่อนหน้าที่จะคิดว่าจะทำแล้วเหมือนหยุดไปแล้ว ก็จะได้ทำมันจะเป็นเหตุแบบนี้มากกว่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเรามันพังมากแล้วเราต้องหนีเลยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันเหมือนการย้ายบ้านแล้วเราต้องย้ายของไปก่อนป้องกันดูแลและระแวดระวังใช่ค่ะแล้วมันจะมีการย้ายเมืองหลวงเกิดขึ้นจริงไหมคะคงไม่ใช่คำว่าเมืองหลวงแต่ใช้คำว่าอาจจะเป็นศูนย์บัญชาการศูนย์ราชการศูนย์การรวมกลุ่มอะไรแบบนี้มากกว่าอันนี้ดีกว่าเราไม่เคยมีภูเขาไฟ แล้วจะมีจริงไหมสิ่งหนึ่งที่หนูไม่เชื่อท่านยมคืออะไรรู้หรือเปล่าคะท่านยมบอกว่าแถบอีสานนะมีภูเขาไฟ ที่มันดับไปแล้วมันกำลังจะตื่นอีกมีเหรอนี่หนูไม่แน่ใจคำว่าภูเขาไฟ หรือรอยเลื่อนที่เป็นสิ่งที่หนูไม่เคยเชื่อท่านพูดตลอดว่าแถบนี้มันจะมีนะมันสงบไปนานแล้วถึงเวลามันตื่นงานใหญ่นะท่านพูดมาประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะ แล้วอย่างนี้พอถึงเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้พวกชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปเขาจะมีอะไรที่มันกระทบกับชีวิตเขาเขาเรียกว่าอะไรนะแบบขาดแคลนหรือว่าธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจเงินทองปีนี้ยากไร้ไหมถามว่ายากไร้ไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก่อนที่มันจะเกิดเหตุนี้มันเตรียมยากไร้คือเขาจะเข้ามายึดเราเราจะไม่มีอาชีพแต่ตอนนี้เขาเข้ามาไม่ได้เราน่ะจะกลายเป็นคนที่มีอาชีพแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะยึดอาชีพหรือเปล่า อันนี้ข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นปลายเลยมองโดยส่วนตัวว่าเรายังหากินได้เยอะ ส่วนที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตจากดอกไม้ ผลลูกๆอะไรก็แล้วแต่ขอร้องอย่ารอเขามารับ เราขายของของเรากันเอง เราจัดการปล่อยของเรากันเอง ขายกันเองก่อน เพราะว่ามันจะมีเกิดขึ้นว่าเดี๋ยวรอนะ เราเก็บไว้เพื่อสำหรับคนประเทศนี้ เพื่อจะมารับลูกค้าเก่าเราปีนี้ไม่ต้องแล้วก็คือขาย พวกเรากันเองขายได้ขายเลย ใช่ค่ะอย่ารอ เพราะว่าพวกที่เจ๊งก็คือพวกที่รอกับอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือกลุ่มที่กลัวและตระหนกจนเกินไป ก็เลยย้ายจากกรุงเทพย้ายจากที่ที่มันเกิดแผ่นดินไหว ไปอยู่ในที่ที่ทำมาหากินไม่ได้ ซึ่งจริงๆไม่ได้มีอะไรที่แบบตระหนก หรือน่ากลัวขนาดนั้น เรายังหากินได้ ซึ่งหาได้ดีกว่าเดิมอีก แล้วปลายมองว่าอาชีพของการก่อสร้าง การซ่อมบำรุง ควรจะเป็นอาชีพที่คนต้องการมากๆณเวลานี้ แต่อย่าโกงนะ ขอแค่อย่าโกง คุณจะมีลูกค้าว่าแบบโอ้โห ทั้งประเทศ เวลาที่หมอปลายทาย คือมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกนึกออกไหม แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ และคนได้รับผลกระทบแบบทั้งประเทศ หมอปลายรู้สึกยังไงนอยไหม มีแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่ควรพูดไปหรือเปล่า หรือสิ่งที่เราพูดไป มันแบบกระทบกับเราไหม คือปลายพูดความจริง แล้วคนก็จะมองว่าเหมือนแบบนางเอก เธอแบบแหม เธอดังอะไรอย่างนี้ เธอไม่ต้องมาพูดเลย เธอไม่อยากให้มันเกิด แต่จริงๆแล้วมันกระทบกับชีวิตปายหนักมากนะ หนึ่งคือ ลูกค้าคนที่ดูดวงไปจะไม่เรียกลูกศิษย์ อาจจะเรียกลูกค้าเลย เพราะว่าเราดีลกันแล้วจบ ทีนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนละก็คือโทรกันตลอด พี่จะทำยังไง พี่จะย้ายยังไง ก็ยังกระทบในเรื่องการที่เราต้องช่วยกันเคลียร์ ช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ อย่างที่สองคือสภาพจิตใจ ขึ้นเครื่องคนเดียวแอบกลัวแล้วก็ออกไปไหนคนเดียว ตอนนี้ก็ไม่ค่อยกล้า เพราะว่า เราไม่รู้ว่าคนรักเราเขาเกลียดเราเยอะ แต่ส่วนใหญ่จะเหมือนคนเกลียดจะเยอะกว่า หรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้ก็มีการตอบโต้ไหม หรือมีการเตรียมตัวยังไง ไม่เลยค่ะปล่อยทำใจสบายๆแล้วก็นั่งทำงานก็หนูก็จะอยู่ในบ้านหนูอย่างนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแพนิคมันกลับมาแล้วมันกลับมาเพราะว่าโทรศัพท์มันตลอดแล้วก็คนหวังดีใกล้ตัวก็จะส่งแต่คลิปที่โดนด่าไม่ใช่คลิปที่เราตรงแต่พอเราเห็นคลิปที่ตรงมันเห็นแต่ความสูญเสียแล้วมันเป็นภาพเดียวกับที่หนูเห็นซึ่งตอนนั้นหนูคิดว่ามันไม่ใช่ประเทศไทยแล้วที่เป็นอย่างนี้ในสิ่งที่ทายแม่นเหลือเกินแล้วมันเป็น step step แล้วมีอะไรที่ทายมาว่าจะดีที่ทำให้เรานี้ปลื้มสำเร็จเรื่องดีๆไม่ใช่ทายเรื่องเดียวเรื่องดีมีค่ะแต่ส่วนใหญ่เรื่องดีท่านยมจะพูดคำว่ามันคือเรื่องเฉพาะตัวแล้วมันก็คือเรื่องที่เหมือนกับว่าคนเรามองว่าดีเขาได้ดีแต่เราไม่ได้เกี่ยวกับเราท่านก็เลยไม่ค่อยให้แบบว่าอยากจะไปเจาะดวงใครสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนอยู่ที่ดวงเราเองใช่ค่ะจากวันนี้จนถึงสิ้นปีเศรษฐกิจพวกเราจะลำบากมากไหมเอาตามนิสัยคนไทยก่อนลำบากคือไม่ต้องเผาจริงเผาหลอกละลำบากมันลำบากลำบากกว่าปีที่แล้วไหมคะพอๆกันมันมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่เราจ่ายกันไม่ไหว แต่ว่าเงินตรงที่มันพวกเราจะได้รักษาค่ะมันไปอยู่ที่กลุ่มอื่นแปลว่าต้องตีความกันไปเองค่ะเราคงไม่ตีด้วยตัวนี้แล้วอย่างนี้พอหมอบอกว่าหมอไปบอกว่าเศรษฐกิจก็เรียกได้ว่าเหนื่อยแต่ละวันเกิดช่วยบอกได้ไหมคะว่าทำยังไงให้แบบไม่ได้ลำบากมาก วันจันทร์นะคะทำอะไรที่เกี่ยวกับของปิ้งย่างได้เงินเยอะแต่ว่าจะเป็นการลดความรู้สึกหน่อยจากการที่มีตำแหน่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ลดตำแหน่งออกแล้วมาทำพวกปิ้งย่างรวยเลยแล้วก็ไหว้พระแม่ธรณีเป็นหลัก คนที่เกิดวันอังคารอยากให้ระวังเรื่องของอารมณ์พูดเร็วทำเร็วคิดเร็วแล้วก็จะทำให้อะไรหลายๆอย่างเสียคนใกล้ตัวก็อยากให้ระวังคำพูดแต่ว่าในเรื่องของการทำมาหากินนะคะให้หาของที่เป็นของชงอะไรอย่างนี้ค่ะจะเป็นผงหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ว่ามีการใส่น้ำจะทานหรือไม่ทานก็ได้ตรงนี้ทำให้เกิดรายได้ที่ดี วันอังคารบูชาท่านยมค่ะ บูชาท่านยมก่อนวันพุธค่ะ อยากให้ปล่อยปลาเยอะๆค่ะ ปลาที่อยากให้ปล่อยคือปลาที่มีเกล็ด หรือปลาที่มีครีบ ไม่เอาปลาเป็นเมือกๆนะคะ ให้ปล่อยจำนวนลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 7 หรือเลข 8 ค่ะ 478 นะคะ หรือถ้าใครที่ออกกำลังกายบ่อยๆ ยกเวทก็ระวังตรงนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่จะทำให้ได้เงินเยอะๆก็คือ การทำอะไรก็ได้ในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน งานกลางคืนเงินจะมาขายของตอนกลางคืน ไลฟ์สดกลางคืน วันพุธให้บูชาพระอินทร์ พระอินทร์แอบหายากนิดหนึ่ง ที่วัดดาวดึงส์มี อันนี้ถ้าไม่มีหายาก จุดธูป19 ดอกกลางแจ้ง ให้ไหว้ช่วงประมาณ2 ทุ่มกำลังดี มีน้ำส้ม แล้วก็พวกเครื่องดื่มชูกำลังแค่นี้ แล้วก็ขอพรจากท่านได้นะ อันนี้คือคนเกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ใครที่จะซื้อรถนะคะ ซื้อเครื่องที่มีการชาร์จแบต หรือเครื่องที่มีการเสียบปลั๊ก รถ EV ทุกอย่างได้หมด เครื่องใช้ไฟฟ้าอยากให้ชะลอการซื้อไปก่อน หรือเช็คเงินในกระเป๋าก่อน เพราะมีเกณฑ์ที่ว่าจะเอาเกินตัว แล้วถึงเวลาเสียใช้ไม่เป็น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเข้ามาเสริม ถ้าจะหาเงินเพิ่มตรงนี้เกี่ยวข้องกับผลไม้ หรือว่าของที่เกี่ยวกับสุขภาพ แต่เน้นเป็นของสดจะดี บูชาวันพฤหัสบดี ที่ขึ้นมาขอให้บูชาพระพิฆเนศหรือพระพรหมค่ะ แนะนำให้จุดธูปดำ16 ดอก อย่าไปสนใจอะไรใครมาก คนที่เกิดวันศุกร์ทำเงินโดยการปล่อยเช่า การเป็นนายหน้า การเป็นคนกลาง วันศุกร์บูชาพระศิวะค่ะ วันเสาร์นะคะ ไม่อยากให้เดินทางด้วยเรือ ไปเที่ยวอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรือไม่ให้ แต่ไหว้พระอุปคุตดี แล้วพี่ที่ดีส่วนใหญ่ของพระอุปคุตคือกลางน้ำให้เลือกที่เป็นสะพานไป อย่าลงเรือ วันเสาร์ทำอะไรรวยยังไม่ได้พูดเลย จริงๆ เรื่องเกี่ยวกับคำพูดเกี่ยวกับการสื่อสารค่อนข้างได้หมดเลย อย่าทำอะไรที่แบบว่าส่งอีเมลอย่างนี้ไม่เอา โทรคุยต้องพูดได้เงินเยอะ วันเสาร์ระวังเรื่องของคนทางไกลจะทำให้เสียใจ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะทำงานที่ไม่ต้องเจอคนเยอะนั่งจ้องนั่งโฟกัสอะไรอยู่แค่บริเวณตรงหน้าค่ะจะได้เงินดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าการที่ไปทำอะไรแบบมีกลิ่นอาหารหรือมีกลิ่นตัวเยอะๆอะไรอย่างนี้กลุ่มนี้จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่และก็อยากให้ระวังในเรื่องของขา ขาเจ็บหรือว่าไปวิ่งไปอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วพลิกขาแพงงดกิจกรรมที่ต้องใช้ขาเยอะนะคะ องค์ที่จะต้องบูชาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีนี้คนไทยไม่ค่อยชินสวดแค่นะโมตัสสะธรรมดานะคะจุดธูป3ดอกแต่นะโมตัสสะขอเป็นสูตรของปลายนะคะสวด39จบแล้วระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นี้เองนะคะขอให้เรื่องความปลอดภัยการเงินการงานขอได้หมดเลยค่ะ สุดท้ายช่วงนี้ถามหน่อยว่าตอนนี้ทุกคนที่ดูอยู่จะไหว้อะไรดีเพื่อให้ทุกคนนี้รอดจากพวกภัยพิบัติหรืออุบัติเหตุครั้งใหญ่ หลักๆเลยคือ1องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนยุคจำเป็นต้องไหว้นะคะองค์ที่สองคือพระศิวะแต่ขอเป็นพระศิวะปรางนาคราชก็คือที่เป็นปรางเต้นนะคะท่านจะเกี่ยวข้องกับการแสดงเกี่ยวข้องกับการกระทืบฟ้ากระทืบดินแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มส่วนเรื่องของสุขภาพ ความปลอดภัยเจ้ากรรมนายเวรก็คือท่านยม3องค์นี้หลักๆควรติดตัวติดใจเอาไว้ก่อนนะคะขอได้ทั้งหมดค่ะแต่ว่าลองเชื่อสักนิดหนึ่ง แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณไม่เคยได้ที่ดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งหมดเลยความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ